กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ วันนี้อยู่กับ subreddit ชื่อว่า Satisfyingas ปีบ ผมหาเรื่องเสี่ยงอีกแล้วนะครับ ถ้ามันมีคำว่าปีบ มาเนี่ย มันน่าจะเสี่ยงเสมอนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะไม่เหมือนคลิปที่แล้ว ผมอาจจะตัดออกนะครับโอเค มันจะเป็นยังไงเอาเดี๋ยวลืมบอก satisfying นี่น่าจะแปลว่า ความพึงพอใจนะครับน่าพอใจ แต่ว่า as ปีบ ไป ตำรวจนะครับหยุดรถคันนี้เพราะบอกว่ามีเด็กอยู่ในรถแต่ไม่มีคาร์ซีทอ่ะ อันนี้ผมเคยดูมีมในตำนานนะครับอ่ะผมไม่เฉลยด้วย อ่ะ มีเด็กอยู่ในรถนะครับ แต่ไม่มีคาร์ซีท นั่นไงเห็นไหม โอเค แล้วเด็กอยู่ไหน ที่ตรวจครรภ์มาแล้ว
We do have a child in the car with no car seat.
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าพี่ผู้หญิงเขาเตรียมกับตำรวจหรือเปล่า แต่ น่าจะเตรียมกับตำรวจอยู่แล้วล่ะ100%ตำรวจมึง ไม่น่าจะแบบว่า เอ็กซเรย์ออกหรอกว่ามีเด็กอยู่ในท้องผู้หญิงหรือเปล่า อันนี้เตรียม hand editing people out of photo Photoshop in real life เหรอ ชัดเจน Photoshop in real life <laughs> รบกวนตัดต่อในชีวิตจริง ในภาพจริงสิในชีวิตจริงมันก็ถูกด้วยแหละ เนียนซะด้วย อ๋อ ไม่นี่ภาพเดียวฮะ โอเคอันนี้ทำผมทึ่ง อันนี้มันเหมือน Neck the Peeping Level เลยนะ แต่มันอยู่ในมีมSatisfy โอเค เฮ้ยเฮ้ยรบกวนตัดต่อต้องเข้าแล้วดับแบบนี้ เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวถบดำ เอ้าไม่ใช่ถบดำด้วยใส่เสา โอเค ผมเริ่มชอบ subreddit นี้แล้วนะครับ Satisfyingas me พอใจแบบแปลกๆเอียงสิ อ๋อ โอเค ทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนดาก เดี๋ยวมันจะเป็นรูปอะไรก่อน แล้วก็จบ โอเค เหมือนสัญลักษณ์บางอย่างนะครับใน นารูโตะ นารูโตะ โบรุ นั่นแหละหมู่บ้านนินจา This man fitting into this tree เขาเข้าไปอยู่หรือยังไง โอ เค ทำให้ผมนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะ ของอาจารย์จุนจิอิโต้นะครับหรือว่าอิโต้จุนจิเรียกกันแบบไหนก็ได้ ถ้าใครไม่รู้จักนะครับแกเป็นคนวาดมังงะที่แบบว่าหลอนๆหน่อยอะแล้วก็จะมีเรื่องหนึ่งที่แบบว่า มันจะมีหน้าผาหนึ่งแล้วมันจะมี รูปร่างหนึ่งเป็นช่องให้เข้าไปแบบเนี้ย สำหรับคนคนนั้นแล้วคนคนนั้นเนี่ยก็จะแบบ ต้องโดนดึงดูดเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปเข้าไปเข้าไปกระดึบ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 หลอนดีส่วนตอนจบผมไม่ spoil ใครรู้ อย่า spoil ละกัน <laughs> ปัญหาใหญ่ของมนุษยชาติได้แก้แล้วเดี๋ยว The milk and cereal never touch but they come out at the same time นมกับซีเรียลไม่ได้แตะกันนะ โอเค แล้วพี่แกตักกินทีละอย่างใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ โอเค มันจะมาหากันนะครับในตอนสุดท้ายเพราะว่าซีเรียลถ้าโดนนมนะครับมันจะเปื่อยมันจะยุ่ยแล้วมันไม่กรอบมันไม่อร่อยแล้วมันจะ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวผมพูดตอนคลิปจบ โอเคไม่ต้องจบก็ได้แค่นี้พอนะครับ ประมาณว่าแคปชั่นบอกว่าเหมือนน้องหมาเนี่ยเขาจะดูโน้ตนะครับก่อนที่จะเล่นแต่ถ้าว่ามันก็ตื้อดึงดึง อันที่จริงผมเห็นอีกคลิปหนึ่งนะฮัสกี้อ่ะขึ้นไปเล่นบนเปียโน แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพลงจริงๆ หรือว่าเขา edit เขาตัดต่อนะครับ อ้าว ขออภัย ถ้าหาเจอจะให้ดูแต่ถ้าไม่เจอ ก็ไม่ได้ดู ผู้หญิงคนนี้นะครับเล่น ทุกอย่างในวง Mission Impossible เป็นไปไม่ได้ โอเค อ่าฮะ รู้ไหมเหลืออะไร พวกฉาบกับพวกแฉนะครับ พวก อะไรแบบนี้ แต่ก็สุดยอด เยี่ยมเพราะฉะนั้นอีกสักอัน The way she move เธอขยับยังไง รอ9 เดือนเพื่อทำแบบนี้ โอเคมัน satisfy ตรงไหนวะเนี่ยเพราะฉะนั้น ดูได้ไหมอ่ะ โอ้โหคลิปเกือบ2 นาที อ๋อ แล้วก็โตไปพร้อมกับน้องหมา โอ้โหแล้วหมาตัวยังใหญ่ ผมขอรีแล้วกัน โอเคไม่มีอะไร จบแค่นี้2 นาทีนะครับ เท่าที่เคยได้ฟังมานะครับ ถ้าหมาอยู่ในสภาพที่อารมณ์ปกติอารมณ์ดีไม่โดนเลี้ยงขังนะครับพวกหมาเนี่ยมันจะประมาณว่า ใส่ใจเป็นพิเศษกับพวกแบบว่าน้องๆเด็กเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมาหรือว่าลูกคนหรือว่าลูกสัตว์ต่างๆอะไรแบบนี้ ก็ไม่รู้นะธรรมชาตินี่เนาะโอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็แบบว่า ขอเปิด subreddit อะไรใหม่ๆหน่อยนะครับ ก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าเอาว่าพี่ทำแต่แบบนี้มาตั้งนมตั้งนานอ่ะ ไม่เป็นไร เราหาทางออกได้หาอะไรใหม่ๆทำได้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้